It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ กาแฟแก้วที่ 299 แล้วครับ กับผมบอลสุรัตน์ โพธิประสาทครับ ครับก็ดีใจครับที่อยู่กับผู้ฟังมาเกือบจะ 300 แก้วกันละ พวกเราชาวบาริสต้าที่ A Cup of Culture เนี่ยนะครับ ก็ ตั้งใจเลยครับในการชงกาแฟแต่ละแก้วนะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลกับท่านในการที่จะเอาไปปรับใช้ในงานการบริหารคนบริหารองค์กร แล้วก็รวมไปถึงการสร้างองค์กรนะครับ ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้เพจ A Cup of Culture เนี่ยนะครับ เรากำลังเปิดหลักสูตร Org Culture Fundamentals นะครับ ซึ่งก็เป็นหลักสูตรที่ช่วยทำให้คุณฟังเห็นเลยครับว่าสามารถที่จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรได้เองเลยครับ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายให้กับที่ปรึกษานะครับ อยากเรียนรู้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อยากจะ ฟังประสบการณ์ ฟัง ตัวอย่างเคสดีๆ และที่สำคัญเราก็มี guest speaker ที่มาจากองค์กรที่ประสบความสำเร็จในการสร้างองค์กรด้วยนะครับ สนใจไปดูรายละเอียดได้นะครับ เรา pin ไว้ในโพสต์บนสุดของ Facebook Page A Cup of Culture นะครับ ไปติดตามดูกันได้ครับ ส่วนในกาแฟที่ 299 แก้วนี้เนี่ยนะครับ เกิดจากการที่ผมเองเนี่ยกำลังเตรียมเนื้อหาที่จะไปเป็น guest speaker ให้กับองค์กรหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ และในหัวข้อนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มมาจากตัวพนักงานเองครับ ก็ไปพบเรื่องราวมากมายเลยครับ ที่พบว่าการคิดค้น business ใหม่ๆ การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆในองค์กร เพื่อจะมาช่วยให้ชีวิตในการทำงานดีขึ้น มันไม่ได้เป็นหน้าที่ของ แผนกใดแผนกหนึ่งในองค์กรเท่านั้นนะครับ หรือในขณะเดียวกันการคิดค้นเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ของ R&D แต่เพียงอย่างเดียว ใน EP เก่าๆเนี่ยนะครับ เราเคยพูดถึงเรื่องของ เทคนิคต่างๆ ที่องค์กรจะใช้ในการระดม ไอเดียในองค์กรนะครับ ซึ่งเราก็พูดกันไปหลายตอนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัด hackathon นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระดมไอเดียผ่าน Idea Jam นะครับ หรือการใช้การประกวดไอเดียประกวดนวัตกรรมในองค์กรนะครับ หรือแม้กระทั่งการ ใช้ตัว Kickbox นะครับ ซึ่งทาง Adobe ได้เป็นต้นแบบนั่นเองนะครับ ก็ลองไปติดตามใน EP เก่าๆได้ครับ ส่วนวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวของการเอาเรื่องราวขององค์กรที่ประสบความสำเร็จ และองค์กรที่น่าจะไปได้ดีกว่านี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ เผื่อท่านจะได้เป็น inspiration นะครับ ที่จะไปส่งเสริมคนในองค์กรของท่านนะให้มามีส่วนในการที่จะ คิดอะไรใหม่ๆไปข้างหน้าด้วยกันนะครับบางคนเขาบอกว่า2หัวดีกว่าหัวเดียวนี่ถ้าองค์กรท่านมีพนักงานสัก100คนเนี่ย100หัวไม่ดีกว่าหัวเดียวหรอครับนี่ก่อนจะไป ถึงเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจเนี่ยซึ่งมีหลายๆเคสมากมายเลยนะครับผมอยากจะเล่าถึงเรื่องราวหนึ่งก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะจำได้นะครับบริษัท BlackBerry หรือว่าถ้าจำได้เนี่ยเมื่อก่อนเราเรียกว่า BB พอคุ้นๆแล้วใช่ไหมครับ ในยุค 2000 เนี่ย ต้องบอกว่าตัว BlackBerry เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่ครองตลาดครองใจคนทั่วโลกจริงๆครับและด้วย signature ของเขาก็คือไอ้แป้นกดคีย์บอร์ดเขาเนี่ยแหละครับซึ่งตอนแรกเขาก็ตั้งใจไว้สำหรับให้คนตอบอีเมลผ่านไอ้ตัว สมาร์ทโฟนได้แต่ว่าไปๆมาๆมันเป็นยุคที่คนเริ่มที่จะแชทคุยกันนะครับผ่านแพลตฟอร์มต่างๆมากขึ้นพอดีเลยเพราะฉะนั้น BlackBerry ก็มาตอบโจทย์ในยุคสมัยนั้นถึงขนาดที่ว่าประธานาธิบดีสหรัฐในยุคนั้นอย่างบารักโอบามาเนี่ยเขายืนยันว่าจะใช้ BlackBerry ในการทำงานนะครับซึ่งมันจะขัดแย้งกับทีมรักษาความปลอดภัยของเขา หรือสำนักข่าวกรองของสหรัฐที่อยากจะให้บารักโอบามาใช้ระบบที่เป็นระบบปิดของทางราชการมากกว่าเพราะมันสุ่มเสี่ยงต่อการข้อมูลรั่วไหลแต่ บารักโอบามายืนยันครับว่าเขาจะใช้ BlackBerry เพราะว่า BlackBerry มันสะดวกมันช่วยเขาได้มากเลยพวกคุณต้องไปหาวิธีการทำยังไงให้ผมใช้ BlackBerry ได้และปลอดภัยต่างหากนะ เซเลบทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทยด้วยนะครับมี BlackBerry ติดตัวเป็นเหมือนอวัยวะส่วนหนึ่งไปแล้วในตอนนั้นเลยนะครับ ซึ่งความสำเร็จของ BlackBerry เนี่ยก็ต้องให้เครดิตกับไมค์ ลาซาลิดิสนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น CEO ของ BlackBerry ต้องบอกว่าคนคนนี้นี่เป็น genius เลยนะครับเพราะเป็น คนที่เก่งในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเทคโนโลยีเองเพราะว่าเขาเป็นคนที่ invent มันขึ้นมาเลยเรียกว่าเป็น inventor คนหนึ่งเลยนะครับ ขณะเดียวกันเขาก็มีหัวทางด้านธุรกิจ ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับมองอะไรขาดมองการไกลมากๆเลย อาณาจักร BlackBerry ก็ต้องโตแบบก้าวกระโดดเลยครับ จนเคยครองตลาดสมาร์ทโฟนในสหรัฐอเมริกาในปี 2009 นี่ 50% เลยนะครับแต่ คำถามคือว่าแล้ววันนี้ BlackBerry ไปไหนแล้ว ทำไมเขาหายไปในแบบที่เราไม่เห็นอีกเลย จากสถิตินะครับบอกว่าปี 2009 ครองตลาด 50% ในสหรัฐอเมริกาปี 2014 ผ่านมาแค่ 5 ปีเองนะครับเหลือไม่ถึง 1% แล้วครับและแน่นอน สิ่งที่มีนัยสำคัญมากๆเลยก็คือการมาของตัว iPhone ของ Steve Jobs นั่นเองในปี 2007 ประกอบกับการที่ไม่ปรับตัวของ BlackBerry คุณไมค์ที่เป็น founder เป็น CEO ของ BlackBerry เนี่ยอย่างที่บอกเขาเป็นคนเก่งนะ แต่ก็เป็นคนเก่งที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากแล้วก็เชื่อในทิศทางตัวเอง จนมองไม่เห็นเลยครับว่าทิศทางของโลกมันกำลังจะปรับเปลี่ยนไป มองไม่เห็นเลยว่าไอ้ตัวการทำงานของ Apple กับ App Store ซึ่งต่อมา Android เองก็จะมี Google Play ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของ App Store แบบเนี้ยซึ่งตรงนี้แหละครับมันทำให้เกมของสมาร์ทโฟนเปลี่ยนไปเลยนะครับ แล้วเขาก็ยังเชื่อในเรื่องตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยนะครับอย่างเหนียวแน่นว่ามันคือคำตอบสุดท้ายคำตอบเดียวในโลก ซึ่งในระหว่างทางนั้นเนี่ยก็มีผู้บริหารแล้วก็มีทีมของ R&D ของเขาหลายๆคนก็พยายามจะนำเสนอไอเดียอะไรต่างๆมากมายนะครับเพื่อที่จะให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง แต่ไมค์เลือกที่จะเชื่อตัวเองมากกว่าและแน่นอนครับก็มันก็มีอะไรเกิดขึ้นในระหว่างทางอีกมากมายแหละครับจนถึงจุดหนึ่ง BlackBerry ยอมด้วยซ้ำไปที่จะกลืนน้ำลายตัวเองครับแล้วก็มาอยู่บนแพลตฟอร์มของ Android นะครับแต่วันนั้นก็สายเกินไปแล้วครับ BlackBerry วันนี้เป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับแต่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็มีประสบการณ์ที่ดี ในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับแล้วก็ต้องชื่นชมอยู่ดีนั่นคือเรื่องราวของ BlackBerry นะครับแต่ก็มีเรื่องราวที่ตรงกันข้ามกัน ที่มาจากองค์กรอื่นๆนะครับที่เสียงหรือไอเดียของคนตัวเล็กๆนะครับที่อาจจะไม่ได้อยู่แม้กระทั่งแผนก R&D ในองค์กรเลยหรือไม่ได้เกี่ยวกับไอตัวธุรกิจ นั้นๆโดยตรงเลยก็ตามนะครับแต่ว่าผู้บริหารเปิดโอกาสครับให้คนพวกนี้เนี่ยได้แสดงความคิดเห็นแสดงไอเดียต่างๆออกมา แล้วในที่สุดแล้วมันกลายเป็น หน้าประวัติศาสตร์หนึ่งขององค์กรไปเลยในเชิงของธุรกิจเองในเชิงของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆผมขอเริ่มต้นด้วยเรื่องของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าริชาร์ดมอนทาเนสนะครับ ริชาร์ดมอนทาเนสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นภารโรงเลยนะครับของบริษัทฟริโตเล เราก็คงรู้จักบริษัทนี้กันดีนะครับก็คือคนที่ผลิตไอตัวมันฝรั่งเลแล้วก็ขนมขบเคี้ยวที่อยู่ในตระกูลเขาทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นชีสโต๊ส และอีกหลายๆตัวนะครับปัจจุบันเข้าใจว่าน่าจะ เปลี่ยนไปเป็นเป๊ปซี่โคแล้วนะฮะ ซึ่งคุณริชาร์ดเนี่ยนะครับแกอยู่ในช่วงที่ตอนนั้นฟริโตเลเนี่ยกำลังประสบปัญหาบางอย่างอยู่แล้วก็ขาดไอเดียในการทำธุรกิจนะฮะซึ่ง อยู่ในยุค 80 นู่นเลยนะครับย้อนไปไกลเลยนะครับ ซึ่ง CEO ในสมัยนั้นคือโรเจอร์ เอนริโกเนี่ยนะครับเขาก็เลยประกาศในพนักงานทั้งองค์กรกว่า 300,000 คนเลยนะครับบอกว่า เขาอยากที่จะให้พนักงานของเขาเนี่ยทำตัวเหมือนเป็น owner นะ act like an owner นะครับเขาก็เลยประกาศแคมเปญนี้ออกไปให้พนักงานนะ แสดงตัวตนตัวเองออกมานะครับใครมีอะไรดีๆใครมีความคิดอะไร นำเสนอมาได้เลย นี้คุณไมค์เขามองเรื่องนี้เป็นโอกาสนะครับตัวเขาเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่เรียนไม่จบแม้กระทั่งเกรด 4 ด้วยซ้ำไปนะครับออกมาจากโรงเรียนมาทำงาน ช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่เล็กๆนะครับมาจากครอบครัวชาวลาตินนะครับเขาพบว่า ในย่านที่เขาอยู่อาศัยที่เขาเติบโตมาเนี่ยหรือแม้กระทั่ง มันสะท้อนถึงทั้งตลาดของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ มันไม่มีขนมขบเคี้ยวอะไรที่มันถูกใจ คนละตินที่เป็นชาวอพยพที่มาอยู่ในอเมริกา ซึ่งในอเมริกาอย่างที่เราทราบกันนะครับ คนละตินหรือพวกฮิสแปนิกเนี่ยโอ้โหมีเยอะแยะมากมายไปหมดนะฮะ คุณริชาร์ดเนี่ยเขาก็เลยเอาไอ้ตัวชีโตสเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เรือธงตัวหนึ่งของฟริโตเลในสมัยนั้นเนี่ยนะครับเอาไปผสมกับเครื่องเทศนะครับของชาวลาติน จนมันออกมาเป็นรสชาติใหม่นะฮะแล้วลองไปให้เพื่อนๆชิมดูเพื่อนๆก็ชอบกันนะครับ เขาก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ไปใส่ในถุงหีบห่อแล้วก็ออกแบบให้มันเป็นสไตล์ให้มันดูแบบจัดจ้านหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ที่เขาคิดขึ้นมาโดยผสมจากตัวชีโตสตัวเนี้ยนะครับไปนำเสนอกับผู้บริหารครับปรากฏว่าผู้บริหารชอบและนั่นเป็นที่มา ของผลิตภัณฑ์เรือธงตัวหนึ่ง ของฟิโตเลที่ชื่อว่า Flaming Hot นะก็คือตัวชีโตสรสจัดจ้านรสเผ็ดนั่นเอง ซึ่งก็ทำตลาด ตั้งแต่ยุค 80 จนมาถึงปัจจุบันนี้เลย ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่win-win เลยนะครับ ในองค์กรเองก็ได้ธุรกิจใหม่ไอตัว Flamin' Hot เนี่ยก็น่าจะทำเงินทำทองให้กับ ฟิโตเลหรือเป๊ปซี่โคเนี่ยมหาศาลแล้วนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับขณะเดียวตัวของพนักงานเองก็ได้ขึ้นลิฟต์เลยนะฮะจากภารโรงนะครับมาเป็นผู้บริหาร โดยเรื่องราวนี้ถูกเอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์ในฮอลลีวูดเลยด้วยซ้ำไป นี่ลองคิดดูนะครับ สมมติพนักงานมีไอเดียนะแต่องค์กรไม่ได้เปิดโอกาส ที่จะให้ไอเดียเหล่านั้นเนี่ยมันไปถึง boardroom ได้หรือไปถึงคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจได้ มันก็คงไม่มีประโยชน์ งั้นผมก็เชื่อว่าในองค์กรนี้ในยุคสมัยนั้นเนี่ย ก็น่าชื่นชมมากนะครับที่ ทำยังไงที่ให้องค์กรระดับพนักงาน 300,000 คนเนี่ยภารโรงคนหนึ่งเนี่ยสามารถจะนำเสนอไอเดียตัวเองกับผู้บริหารระดับสูงสุดขององค์กรได้เลย นั่นก็เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับ มีตัวอย่างมากมายเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ที่ Starbucks เองเนี่ยเราสังเกตใช่ไหมครับเวลาเราไปสั่งกาแฟเนี่ยเขาจะถามชื่อเราแล้วเสร็จแล้วก็เขียนไปในแก้วเลยนะครับ อันนี้ก็มาจากพนักงานนะครับในปี 2011 ครับ เพราะช่วงเวลานั้นเนี่ย Starbucks ต้องการที่จะให้ทุกๆสาขาของตัวเองเป็นเหมือนสถานที่ที่3เรียกว่า The Third Place นะครับ ก็บาริสต้าคนหนึ่งครับก็เริ่มที่จะทำแบบนี้ขึ้นมาก่อนในสาขาหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งไอเดียเจ๋งๆ อันนี้เนี่ยมันถูกรายงานไปที่สำนักงานใหญ่นะครับ และหลังจากนั้นไม่กี่เดือนเองนะครับ ทุกสาขา ของ Starbucks ทั่วโลกนะครับนำไปใช้ครับ จนกลายเป็น signature ของ Starbucks อย่างที่เราเจอถึงทุกวันนี้ อีกเรื่องราวหนึ่งผมว่าอันนี้ก็เรื่องนี้ก็น่ารักมากเลยนะครับ เกิดขึ้น Ford ครับ พนักงานของ Ford คนหนึ่งเนี่ยเขาสังเกตว่าไอ้ตัวแอร์ ติดรถยนต์เนี่ยนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยมันสามารถที่จะผลิตน้ำที่มันเป็นน้ำแอร์เนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะที่มาจากไอ้ตัวคอนเดนเซอร์ของแอร์เนี่ยก็เลยมีไอเดียว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เอาน้ำตรงนี้กลับมาใช้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะถ้าเรากรองมันแล้วก็ เอามาใช้เป็นน้ำดื่มในรถได้มันจะดีมากเลย ประเทศเราเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอปัญหานี้เท่าไหร่นะครับ แต่ในประเทศบางประเทศนี่เนี่ยหาง่ายๆนะครับ แล้วก็มีราคาแพงด้วยนะครับ มันก็เลยมีโครงการที่พนักงานคนหนึ่งนะครับของ Ford ชื่อว่าดักมาตินนะฮะ โดยเขา ลองที่จะทำ prototype นะฮะ ให้มีการหมุนเวียนน้ำเนี่ยนะครับ แล้วมาต่อเหมือนเป็นคล้ายๆก๊อกน้ำอยู่ตรงข้างๆตัวเกียร์ ของคนขับเนี่ยเลย หิวน้ำก็สามารถเปิดดื่มน้ำได้เลยครับ เขาเรียกโปรเจกต์นี้ว่าเป็น On the Go H2O นะครับ ซึ่ง โปรเจกต์นี้ถูกผลักดันให้เกิดขึ้นจริงนะครับ เป็น option ของรถบางรุ่นในประเทศที่น้ำขาดแคลนแบบนี้ มีมากมายครับ นอกจากนี้แล้วก็ PlayStation Sony เองก็ตามก็มาจากพนักงานของ Sony นะครับ ที่ ฝันว่าจะเห็น Sony ทำเครื่องเล่นเกมนะฮะแล้วก็ตัวเองก็พยายามผลักดันสุดความสามารถ จนไอเดียเนี้ยตอนแรกมันก็ไม่ค่อยเข้าหูผู้บริหารเท่าไหร่นะครับ แต่ในที่สุดปุ๊บผู้บริหารก็ต้องยอมนะครับ แล้วก็เพราะว่าเห็นจริงๆว่ามันเป็นธุรกิจได้จริงนะครับงั้นไอเดียในการทำธุรกิจ หรือไอเดียในการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานในองค์กรให้มันดีขึ้นเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปหยุดอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะทำให้มันเป็นหน้าที่ของคนทุกๆคนในองค์กรได้ ที่เขาจะคิดเหมือนว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ เพียงแต่ผู้บริหารต้องให้โอกาสนะครับ แล้วก็ต้องมีแพลตฟอร์ม มีเวที มี process อะไรบางอย่าง ซึ่งให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงได้ครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรมันจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.